Mango
มะม่วง
เดี๋ยวมึงก็เล่นกับมันได้เนาะ
ฟังพูด
ฟังพูดเขา
แม่กูฟังมึงอยู่แล้วมึงพูดอะไร
ฟังเขาสอนภาษาอังกฤษ
Mango
มะม่วง
หวานหวาน
อะไรวะ
Mango
ทำไมกูต้องฟังมึงด้วย
ฟังก่อนให้ฟัง
เขาอยากจะคุยภาษาฝรั่ง
กูแปล
ผมแปลให้ครับเชิญครับคุณ
Mango
มะม่วง
ส้ม orange
ก็ orange คือส้ม
ไม่ใช่ไงเขาตอบเองครับ
Mango
นะ
มะม่วง
Mango มะม่วง
หวาน
ฮะ
มะม่วงหวาน
เอาหวาน
เปิ้ลบางบัวทองจะหวาน
มีให้กล้วยกันแล้ว
เดี๋ยวเรื่องเมียกูจริงไหน
เมียกูจะเมียกูจะเอาแล้ว
เดี๋ยวครับบรรยากาศแป๊บนึงถามเมียเขาก่อนถามเมียเขาก่อน
เมียนี่ไหม
มึงเนี่ยไม่ได้บ้าอย่างเดียวมึงนี่จังไรด้วยนะ
ก็แต่เขาเคยมีอะไรกับหมานะ
อันนี้ฟ้องได้นะผมจะฟ้องคุณ
ฟ้องข้อหาอะไรครับ
ฟ้องอะไรฟ้องอะไร
เอาฟ้องคุณดิ
ฟ้องอะไรเหี้ยอะไร
เอาหมาในที่สาธารณะ
มันเหี้ยอะไร
ใจเย็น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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนิ้วใจเย็นใจเย็นอย่าให้ขู่อย่าให้ขู่อย่าให้ขู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ในรายการไม่ได้โชว์ให้ด้วยคุณโดนนิ้วแน่คุณโดนนิ้วแน่
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง Rightcomedy ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ